สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิววิกตัวนี้นะครับ นี่บินมาแล้ว วิกเหมือนจะยาวนะเนี่ยตัวนี้มา เรามาแกะกัน วิธีใช้นะไปถึงปุ๊บแกะ หยิบออกมา เอาออกนะครับ อันนี้นะครับ แกะออกมาครับ ตัวตะข่ายมันจะมีรูแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็ฟึบฟึบ มันก็อาจจะติดตัวตะขอแบบนี้นะ เราก็แค่ดึงออกฟึบ ฟึบนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวจัดตรงนะครับ เอาออกฟึบ เรียบร้อยพร้อมใส่ ใส่ง่ายนะ เชื่อผม 799 จัดโปรโมชั่น 799 จากปกติ 1,200 นี่ตัวนี้นะ ชัดเจนแล้วก็ตะขอ2ตัว เกี่ยวเข้าไปที่ช่องนี้ จะมีช่องอยู่เนี่ย เห็นไหม เกี่ยวไว้ชุบ ตามปรับขนาดตามระดับหัวเลยแบบอยากได้สั้นอยากได้ยาว ก็แล้วแต่นะ ทรงนี้ผมจะไม่ได้ใส่นะ เพราะว่า มันค่อนข้างยาวเนาะผม
ไม่ก็ใส่สางเซ็ตให้พี่เขาดูเลย
ใส่แต่ว่ามันไอ้นี่มัน
ใส่กระหุ่นก่อนแล้วค่อยใส่กับเราดู
ยาวไปหน่อยนึง
พี่เขาจะได้มั่นใจ มันอยู่ที่คนเซ็ต
เซ็ตยากนะครับตัวนี้
เราก็ปัดซ้ายปัดขวาแสกกลางอะไรเงี้ยให้ดูอะ
เซ็ตได้แหละ มันจะเป็นทรงออกแนวเด็กฝรั่งครับ
อืม วัยรุ่นคนชอบทำสีอ่ะ เป็นสีน้ำตาลนะตัวนั้นอ่ะ
แป๊บนะผมหาช่องใส่ไม่ได้ทุกคน
ทำไมช่องมันไม่ทะลุเหรอ
ได้ละ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ จุ๊บเม่งมานี่ เสร็จแล้วนี่จอน
ชื่อน่ารักเนาะ
ใส่เลยรออะไรล่ะ ใส่เลยนี่ไงนี่ไง บอกเลี้ยวมันเป็นทรงต่างชาติเชื่อหรือยัง ต่างชาติจริงๆทรงนี้ไม่ได้อำนะ ผมนึกว่าทูบ็อก
อุ้ยสวยอะทรงนี้จริงๆขายดีนะแต่ว่าแบบของมันเพิ่งเข้านะเนี่ย ลูกค้าชอบ ไม่ต้องไปทำสีเป็นแฟชั่นด้วยอะ
นึกว่าโอ้โหทรงทูบ็อกปะเนี่ย ทรงแบบ ต้องไว้ผมยาวไม่ต้องเสียเวลาไว้ผมอะเป็นเดือน นี่เลย
โอ้น่ารักอะ
1 นาทีจบ
สวมเลยจบ
ไม่ต้องเสียเวลาไว้ผมนะครับก็ง่ายนะครับนะนี่ปุ๊บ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  เนียนเวอร์ เท่าไหร่นะ
ข้างหลังมันสวยนะราคาเท่ากัน
799จากปกติ 1,200 คุ้มใช่ไหมเนาะ
ใช้ได้นาน
คุ้มนะเดี๋ยวเรามาใส่เองกันดีกว่า เราจะก๊อปปี้ล่าง หยิบออกมา
ใครหล่อกว่ากันระหว่างหุ่นกับเจ้าของร้าน
หุ่น
<laughs> เฮ้ยของร้านก็หล่ออยู่
ก็หุ่นก็ทำมาหล่อเนาะ
เหรอของร้านก็หล่ออยู่
ชุบโอเคใส่เรียบร้อยละ ผมจะชอบจับจอนนะ เห็นไหมพอจอนมันเข้าร่องหูอย่างเงี้ยผมจับจอนแล้วผมค่อยดึงท้าย โอ้ ผมว่าผมไม่ได้จับโดนวิกนะ อันนี้ผมจับโดนผมตัวเอง เจ็บเลย โอเค sorry ทุกคน
เซตดีๆมันจะออกเซอร์ๆหน่อยนะตัวเนี้ยคือมันยาวไงมันก็จะต้อง
มัน คือแบบ มันต้องใช้เวลาเหมือนหลับตาเซตอะเอาง่ายๆ
ต้องเซตเป็นอะ
ทุกคน จะทำแล้ว ผมมันยาวอะ เฮ้ยมันยาวได้ใจว่ะ
สางดีๆ ใส่
ทรง
ดึงจอนให้มันลงตัวมันก็จะไม่เก้งก้าง
รันขึ้นสักหน่อย
ดึงขึ้นนี่ก็ได้ใช่แล้วก็
อันนี้เห็นผมเราแล้วมีผมเราออกมาด้วยนิดนึง สวัสดี
ปัดซ้ายปัดขวาได้แล้วแต่เรา
ปิดตาไปข้างหนึ่ง
มันน่ารักนะทรงนี้เออ
อันนี้ก็ปิดเยอะเกิน ทรงนี้799จากปกติ 1,200 รอ
ลองสะบัดสะบัดดูดิ มันธรรมชาติมากเลยนะเส้นเยอะไป <laughs> เยอะไป
เอาอีกแล้ว จะจามแล้วทุกคนพอ หัว
คือขึ้นอยู่กับเราเซตเลย
ปกติคือไว้ผมยาวแค่นี้ไง
ก็คือไปเซตเอาอีกทีนึง
นะครับ สนใจทักแชทแอดมินเพจหรือโทรมาที่ 0818268893 นะครับโทรได้ตลอดเวลานะเพราะว่าแม่ค้าคนนี้ขยันตลอดเวลานะครับ นะ คือแบบอยู่ทั้งวันทั้งคืนอะนะครับ บ๊ายบายคลิปนี้จบแล้ว นะครับก็สนใจนะทักแชทแอดมินเพจโทรมา 0818268893 โทรมาเลยไวๆนะ